อันนี้น้ำพีชใช่ไหม
ครับ
เราจะมาเล่น Roblox นะคะ
เชื่อมโยงถึงกัน เฉพาะที่อยู่ในสารบบของตำรวจขณะนี้ประกอบด้วย
ทุกคน
น้ำนี้ยังกินได้อยู่
เราจะมาเล่นอะไร
ไม่มีน้ำ
ดีคะทุกคน
น้ำนี้ยังกินได้อยู่ครับ
เล่นอันนี้นะคะทุกคน
ส่วนผู้เสียชีวิตที่ยืนยันได้
โอเคไหมคะ เราจะเล่นอันนี้นะคะทุกคน มันหลอกแล้วค่ะ เราโดนหลอกค่ะทุกคน
ทางการสืบสวนสอบสวนตอนนี้มุ่งไปที่พยานแวดล้อมของผู้ตายกับผู้ต้องสงสัย แพทย์ผู้รักษาและผู้ชัน
เราจะ
ทำไมไม่โทรหาชิต้า
หนูคิดว่าเขาไม่ว่างเขาอาจจะไม่
เขาว่างเขาเล่น Brookhaven อยู่
ไม่ใช่บรูค เราขอตัวไปโทรหาเพื่อนแล้วเราก็
ไม่ก็เล่นกับเล่นไปด้วยสิ
แต่ยืนยัน
แล้วก็โทรไป
ชิต้า
ทีม
อะไร
โหไม่กอดแล้วโทรมาตอนนี้
อืม
รู้แล้วเปล่าว่า เรากับแพนเทอร์เนี่ยเล่นไปกี่เม็ดแล้ว
จะต้องนอนแล้วนะ
แล้วแม่เราจะให้นอนแล้วเนี่ย
ชิต้าอย่าเพิ่งเข้านะ
เดี๋ยวรอก่อน
อันเราขอเอาด่านนี้ได้ไหมอ่ะด่านนางเงือกอ่ะ
ชิต้า
ใช่ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้
ชิต้า
เฮ้ยเอาด่านนี้เราจะเอาด่านนี้
รู้ไหมเนี่ยเราถ่ายคลิปไปด้วย เธออย่าเสียงดังมากนะเพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่ด้วย เราถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ด้วยชิต้าโอเคไหมโอเคชิต้าอย่าเสียงดังมากโอเคไหม
ใช่ พี่คะ ฮัลโหล
ชิต้าอย่า
เสียงเราแบบ อื้อหือ
อย่าเสียงดัง
ปากเหม็นมากตรงร้อนเนี่ย
เรา
เราว่าปากเราเหม็นมากเลยนะ ตอนนั้นอะ
เธอก็ไปแปรงฟันดิ
แดงแล้วจ้ะ ความจริง ความจริงเราเล่นไปสี่เม็ดแล้ว เธอเพิ่งโทรมาตอนเนี้ย
แต่มึงโดน
รู้แล้วเปล่าว่าแม่เราจะให้นอนแล้ว เธออยู่ไงเนี่ย
เราเป็นเอลซ่า เราเป็นเอลซ่า
สวัสดีเพื่อนรัก
วันนี้ทำไมเราว่าเธอตัวดำหมดเลย
เธอไปเดินเล่นที่ทะเลกันไหม
ไม่แล้วเราดูหัวล้านช่วยด้วย
ไปเดินเล่นทะเลกันไป
ไม่
ว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำเล่น
เกมนี้เกาะมากุ เกาะมากุนะทุกคนสวัสดีทุกคนเลยที่ฉันถ่าย YouTube สิ
หนูก็หนูไปด้วย
เธออยู่ไหนก่อน
พวกมึงไง
มีตัวไหนอ่ะ
เธออยู่ไหน
เรากำลังแคสเกมอยู่
ไม่ได้เหรอ
เธอเห็นผมสีแดงไหม
เห็น
เห็นพวกสีดำไหม
อ่ะ อันนั้นน้องเราเองตามพวกเรามา
แล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บ
ตามมา โอเคลองทีมตรงนี้
อ้าว จะไปเล่นทะเลหรือเปล่า
ไป
ไปใช่ไหม งั้นเราใส่ชุดเซ็กซี่ นะไม่ต้องใส่เซ็กซี่หรอก ใส่เซ็กซี่นิดหน่อยก็พอ
เซ็กซี่เหรอ
คนไหนน้องเธออะ
เซ็กซี่ก็คือสวยนะอันนั้นมันชุดนอนฉัน ตามมาไปเล่นที่ทะเลไปกระโดดลงทะเลเลยนะ
ก็จะลงทะเลแล้วเราก็จะกลายเป็นนางเงือกนะคะทุกคน
เขาเป็น เรื่องเราก็ต้องกลัวไปสนามเด้อ ดูไหม
จะเสียงดังมากน้องไม่ถ่ายคลิปอยู่
บอกตัวเองด้วย
ต้าหนูไม่ได้เป็น
จริงเหรอถ่ายคลิปจริงๆเหรอ
จริง
ต้าหนูไม่ได้
จริงเหรอ
เราเป็นพลัง
ต้าหนูไม่ได้เป็น
จริงเหรอ
ความเย็น
เงือก
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงถ่ายจริง
ชีต้าหนูไม่ได้เป็น
โอ้ my god
ชีต้าหนูไม่ได้เป็นเงือกอ่ะ
บายบายค่ะ
ชีต้าหนูไม่ได้เป็นเงือก
<laughs> เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น เอาก็เป็นเธอลงน้ำสิ
คุณน้าไม่เห็นเป็นเงือกเลยอ่ะ
ก็เป็นเธอไปกดเป็นคนน่ะ จริงจริงจริงเหรอ
จริง เราถ่ายคลิปของจริง
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
งั้นเราไม่พูดแล้ว
เอากีตาร์โอ้
<laughs> โหเรากลัว เธออย่าถ่ายเลยเรายังพูดจาไม่ไพเราะเลยเธออย่าถ่ายเลย
ต้า ต้าเขาให้หน่อยดิ
เห็นเธอก็ต้อง
เธอก็พูดจาไพเราะไพเราะสิ
เราจะไม่พูดขะนะรู้เปล่า
ได้ไม่ต้องพูดค่ะก็ได้เพราะเราเป็นเพื่อนกัน
ฉันเธอมีพลังไฟเหมือนเอง
ฮะเราเป็นพลังแช่แข็ง
เหมือนกัน
พลังเย็น
ตายแล้วที่บ้านหนูเป็นเงือก
เธอปิดคลิปก่อนปิดคลิปไม่ไหวแล้ว เธอปิดคลิปอย่าลงนะอย่าลงใน YouTube นะ
เออเราไม่ลงอยู่แล้ว
อย่าแม้แต่เด็ก
แล้วว่า
ลงไปแล้วโอ้ my god ไม่มีใครมาดูช่องเราหรอก
แต่พี่ต้า พี่ต้า
แต่เรายังไม่ปิดคลิป
หนูกลายเป็น แล้วว่า
ต้องพูด
ต้าหนูกลายเป็น
โอ้ปิดคลิปได้แล้ว
แล้ว ต้าหนูกลายเป็นโครงอ่ะ
เราไม่ปิดคลิปจ้าเราจะถ่ายวิดีโอเพราะมันคือช่องแบบ
ก็ไป น้ำอยู่
เธอฝากไปกดไลค์ช่องฉันด้วยได้ไหม
ตาเธอไม่เห็นเป็นเลยอ่ะ
เธอปิด
เราลงป่าแล้วอะกีตาร์ช่วยด้วย
เร็วๆปิดด่วน เธออยู่ไหน เราว่ายน้ำดำลึกไปช่วยเร็ว เธออยู่ไหน
อยู่บนเกาะอะไรไม่รู้
เธอก็ว่ายน้ำออกมาสิ
ไม่เราหลงป่าแล้ว มันเป็นป่า
โอ้ my god นั้นเธอตายก่อนแล้วไปเจอกันที่จุด save นะจ๊ะ
ไม่เราจะมาแคมปิ้งที่นี่
อ๋อเรารู้แล้วมันคือเกาะงูน่ะงู
ฮะ
ชื่อมันน่ากลัวมากเลยนะ
เพราะอะไรอ่ะ
มันชื่อว่าเกาะงูผีสิง
แต่มันอาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้ ไม่น่ากลัวเลย
โลดำหาเธอแล้ว เธอออกมาเดี๋ยวนี้นะเราจะไปโรงเรียนสายแล้ว
ไม่เห็น
ใช่
ไม่ครูบอกว่า
เราไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
ใช่ฉันไปเรียนชุดด้วย
ครูบอก
ฉันจะไปฟ้องครู
ไม่
ว่าเด็กนักเรียนทีโดดเรียน
ขอโทษ บอกว่าโทษไง
ฉันไปแล้ว
เราถ่ายคลิปอยู่
เอ้ย ได้ไปยังเงือก
เราถ่ายคลิปอยู่เราก็ต้องไปแบบเนี้ยพี่ต้าเดี๋ยวเราจะไปเรียนแล้ว
ครูหาเด็กหญิงพีมโดดเรียนค่ะ
หนูไม่ได้โหลดเรียนค่ะหนูแค่จะไปแคมปิ้งทีมเขาก็ไปแคมปิ้ง
เธออยู่ไหนเธอแต่งตัวอยู่เหรอ
ต้าหนูไม่ต้องแต่งตัวพี่ต้าหนูต้องแต่งตัวด้วย
หาไปก่อนเลยจ้า วิ่ง วิ่งชีต้าอย่า เราขอไปก่อนได้ไหม ชีต้าหยุดหยุดหยุด
เดียวค่ะเด็ก
โอ้
ค่ะครู ฉันโทรเบาๆสวัสดีค่ะครูหนูมาถึงคนแรกเลย
ไม่หนูมา
เด็กนักเรียนทีมเขาใส่ชุดค่ะ
คนแรกหนูมาพร้อมกัน
ไม่หนูมาก่อนเขาโกหกค่ะ
หนูมาก่อนค่ะ
ก่อนจ้ะชีต้ามาก่อน
สาบานด้วยหนูมาก่อนและหนูก็ผ่านโรงเรียนไปก่อนหนูอ่ะเดินไปเกาะตรง
ครูค่ะดูหน่อยชุดนักเรียนแล้วค่ะ
โอ้ไม่ต้องเถียงนะ
หนูอ่ะว่ายน้ำไปตรงนู้นนะคะครูเห็น พีมาก่อนแต่พีมเขาแค่ไปเปลี่ยนชุดเฉย
ครูค่ะอย่าหนูเข้าไปคนเดียว
ไม่เธออะ
ๆหนูเปลี่ยนชุด
โห
เฉยๆ
นั้นฉันตายก็ได้ ถ้าไม่มีใครสนใจฉันนะ
สนใจสนใจ
เอ๊ะ อืม เดี๋ยวจะไม่เกิดจนกว่าเธอจะกลับโรงเรียน
ครูค่ะ
กลับก็ได้ของ
ครูค่ะ
โอ้
ครูค่ะหนูว่าเกาะคุณแก้เลยค่ะ
โห ที่อวด
พี่ยังไม่มา
ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าดูหาชิต้าเลย
พี่มาช้ามากเลยค่ะ พี่มาค่ะ
ไม่กล้า
พี่หนูมาเร็วอะค่ะแล้วหนูแล้วพี่บอกว่าฉันมา พี่บอกว่าคุณเธอมาช้าอะค่ะ
บอกแล้วว่าพูดจริง
ไม่แต่เบนเธอมาคนสุดท้ายจริงๆอ่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ จริง ครูจริงค่ะจริง
ไม่จริงจ้ะ
จริงค่ะครู
ทีมเขามาก่อน
พี่ยาแต่ละคะ
แล้ววันนี้หนูไม่มาโรงเรียนหนึ่งวัน
เคจ้ะ
เดี๋ยวดูครูดูอะ
แล้วหนูก็จะตาย จนกว่ามันจะมืด
ชีต้าเดี๋ยวดูครูดูนะ
เจ๊จะไม่แต่งตัวจนกว่าจะมืด
ไปก็ได้กลับก็ได้โอ้
ไม่เดียวนะคะครู
กลับก็ได้อืม
โอเคดูไปเลยนะคะ
ไม่ไปโรงเรียนหนึ่งวันก่อน
งอนไร
วันเธอไง
ก็เรามาก่อนจริงๆอ่ะ
มาก่อนจริงๆก็มาก่อนจริงๆสิเราจะนอน อืม นอนแล้วนอนจนกว่าจะดึกดึกแล้วก็ ไม่ชวนไม่ชวนไปเล่นน้ำดีกว่า
อะไรนะ พูดอะไร
ไม่มีอะไร
แม่เราเป็นครูนะ
แม่พี่พลอยก็เป็นครู
แม่เราเป็นครูแม่
หนูโดนไหนอ่ะ
แม่เธอเราเป็นครู
พี่ต้าทำให้เราอยู่นอนไม่ได้ ตอนนี้เหรอ เนี่ยเหรอ
โอ้ยอยากกดไม่งั้นเพนเทอร์จะเป็นนางเงือกไม่ได้ตลอด นอนดีกว่าไม่ไปโรงเรียนหนึ่งวัน
หนูด้วย โดยใช้ซุปเปอร์น้ำ
จะซ่อนตัว
โอ้
จะซ่อนตัว
อุ้ยอาหารมา อาหารน่ะเป็นของโปรดเพื่อนๆเลยโอ้แต่เย็นๆดีจัง
หนูโดนตรงนี้
ฉันไม่ชอบกินอะไรเลยนอกจากขนร้อนๆที่เป็นไฟกับถ่าน
โอ้อาหาร ร้อนๆน่ากินอ่ะร้อนที่สุดในโลกเลยอ่ะโอ้ อุ้ยเสียใจจังเลย
อยากกินถ่านไฟอ่ะ
ฮะ
ชอบกินถ่านไฟ
ไม่อยากกินถังไฟ
เดี๋ยวเราหยิบ
อาจไม่
เดี๋ยวเราตักมาให้นะเพื่อนรัก
ไม่เป็นไรเรามีอยู่ในกระเป๋าล้านอัน
ตัก
จนนับจนนับไม่ทั่วเลย
พี่ต้าหนูไม่ได้เคยนี้อ่ะ
จะไม่เอาหรอกเพื่อนขอบใจ แต่เราจะไม่ออกตัวจนกว่ามันจะดึก
เรากลับแล้วเรากลับมาเอาอาหารให้เธอ จะไม่มาเรียนแล้ว
เธอห้ามเข้าบ้านสีชมพู
เพราะอะไรอ่ะโอ้
เพราะว่ามันคือบ้านฉันแล้วมันเปิดพัดลมไม่มีแอร์ ฉันทำให้มันไม่มีแอร์ถ้าใครเข้ามาก็จะร้อน
เราเสียใจเลยนะงั้นเราวางสายเธอแล้วนะ
ก็ได้ก็ได้บ้านเธอก็ได้เปิดแอร์ เปิดแอร์ก็เราก็ตายอ่ะ แต่ เธอเอาบ้านไปเราไม่ต้องการบ้านแล้ว
เราต้องการ
ไม่ต้องการ
เพราะว่ามันเป็นบ้านสีโปรดของ
ไม่ต้องการบ้านเรานอนตรงพื้นหญ้า
เธอก็ไปนอนบ้านสี เหลืองสีฟ้าไปดิ
ไม่เอาอ่ะเรานอนพื้นหญ้าก็ได้ อืม
ไม่เย็นดีกว่าหนาว
ไม่เอาเปิดแอร์ไปเลยเธอเป็นพลังหนาวแล้วนอนในน้ำเย็นน้ำอุ่น น้ำพุ น้ำพุร้อน
ไปว่ายน้ำแสนเย็นเย็นดีกว่า
สบายมากที่สุด ไม่มันคือน้ำพุร้อนน้ำพุ อันนั้นมันก็ร้อนนะทะเลอ่ะฉันเสกให้มันร้อนหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ย
วายวายวาย แล้วนอนในน้ำ
ที่รัก
สบายมากที่สุด
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำเย็นแล้วหิมะถล่มแล้วโหดีใจจัง
หิมะตกเหรอ
อ่า
ให้กลายเป็นพระอาทิตย์ไม่มีวัน หนาว
ไม่ไกลจ้ะโอ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนเอ้ยสบาย
ร้อน
ร้อนมันจะทำให้เราไม่สบายด้วยแต่ถ้าเย็นน่ะมันจะทำให้เราไม่สบายนะ
ร้อนร้อน
แถมเราเป็นนักกีฬาครูเกตบอกว่าห้ามเย็นเกินไป
เอา
เข้าใจไหม
เราก็ไม่ได้เล่นเกินไป
เธอก็เป็นนักกีฬา เออ นอนดีกว่า นอนดีกว่า
เจ๊ตักน้ำแข็งดีกว่า
เธอมองไม่เห็นฉันหรอก
เทน้ำแข็งใส่ว่ายน้ำดีกว่า น้ำแข็งน้ำแข็งหมดเลย
เฮ้ยทำไมมันเย็นน่ะทำไมมันเย็นขึ้น ฉันนอนอยู่ดีๆนะ
ใส่น้ำแข็ง
นอนต่อ
อยู่ในทะเลเลย แต่ว่ายกเว้นตรงน้ำพุ
เสกให้น้ำมันร้อน
น้ำเย็นค่ะ
ร้อน ที่ทำให้
มีน้ำแข็งอยู่จ้ามีน้ำแข็งติดตัว
เออ แต่ว่ามันไม่แต่มันก็ละลายนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นบ่อน้ำร้อนมากร้อนมากจนน้ำแข็งละลายในวินาทีเดียว
ร้อนร้อนเลย
ป้าสบาย
เออ ไม่ร้อนพี่จ้าเราไม่น้ำเย็นเราจะตายอยู่แล้ว
ร้อนร้อนอีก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 
เออ ไอ้หิมะตก
ร้อนอีกเยอะๆเลยร้อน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 
ขอให้หิมะตกไม่มีวันแพ้แดด ขอให้หิมะตกไม่มีวันมีแดดแล้ว
หิมะตกใช่ไหมกลายเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วก็แดดร้อนมาก
โอ้แดดไม่ร้อนเลยโอ้ยหิมะตกจริงๆด้วย
ไม่เห็นร้อนหัดใช่ไหมนั้น แบบเนี้ยน้ำแข็งก็อยู่ไม่ได้แล้ว เอาแค่ ร้อนมากที่สุดในโลกแบบน้ำแข็งเพิ่งออกมาใหม่ๆก็ละลายแล้วปึ๊บ
เข้ามาได้ตกไม่ได้แล้ว โอ้
โอเคเรียบร้อย
ยร้อนกีตาร์เราร้อน
ฮึมฮึม แกล้งเรานะ
เราไม่ได้แกล้งอ่ะเราแค่โทรมาเฉยๆโทรมาแล้วก็เล่นกัน
โทรมาเราไม่รับหรอก เรานอนอยู่เราไม่ได้ยิน
โทรมา โมลง
เรารับไม่ได้เรานอนอยู่
วางแล้วไม่น่าโทรจริง วางของจริงแล้วนะ
เธอเปิดคลิปก็ได้อะ เปิดคลิปก็ได้ เปิดคลิปก็ได้โอ้
แล้วก็เปิดคลิปมาแล้วอ่ะ
ก็ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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 สวัสดีหวัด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 ดี โอ้ย อ่ะเธอเปิดคลิปเลย เปิดยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ช่อง มีแก ไม่มากันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมาเล่นด่านอะไรกันคะ
จากแอเรี
ทีม
ยลจริงไหมชิต้าเพื่อนรัก
ฮะต้องพูดว่าเพื่อนรักด้วยเหรอ
ก็เราเป็นเพื่อนรักกันจริงๆอ่ะ
แต่เธอทำให้ฉันโกรธเนอะ
มันไม่เรียนรู้จัก เดี๋ยววิตาแล้วก็ป๊อปเอก
เดี๋ยวไปนอนเกาะอื่นก็ได้ ว้าวเกาะนี้สวย
อุ้ยอุ้ยเรามีจักรยานด้วยอ่ะไม่ แม่
เอาตรงไหน
เราเอาตรงใต้น้ำ
ทุกค่ะทุกคนคะทีมเขานิสัยไม่ดีค่ะเขาแกล้งฉันค่ะช่วยด้วย
แต่ไม่ได้แกล้งค่ะ
เขาแกล้งหนูค่ะ
งั้นฉันไม่น่าเปิดคลิปเลย
กดไลค์ให้หนูคนเดียวนะคะ
กีตาร์ เออใจจริงๆนะ
เธอยังทำให้เราโกรธเลยถ้าทะเลาะกันปิด
เราแถม เราแถมยังโดนที่
ถ้าทะเลาะกันไม่อยากให้เขาฟัง
เรายังโดนแถมเรายังโดนที่ สนามบอลทำเราอีก
เฮ้ยอันนี้มันเอเรียลของจริงน่ะ
เออนี่มันเรื่องของจริงอยากเป็นบ้างอ่ะ
เราเป็น
อยากเป็นหางเขียวอ่ะ แล้วจะเป็นหางเขียวยังไงอ่ะ
เราไม่บอก เธอหรอก
อุ้ยเสียใจแล้วนะจะ
ก็ได้ก็ได้บอกก็ได้อะ
เราอยากรู้
ก็แค่กดไปหมู่เจ้าหญิงอะก็เจอแล้ว
หมูเจ้าหญิง
แต่ว่าเราจะเป็นนะ เอลซ่าก็มีไม่เอา
มันเป็นเอลซ่า
ถ้าเธอไม่เอาเอลซ่าฉันเอาเอลซ่าแทนนะ
เราเอา เราเอาหมูเจ้าหญิงเหรอหมู
เธอจะ เธอถ้าอยากลองเป็นจระเข้ครั้งหนึ่งอะ หายเป็นแม่น้ำมันมามามาที่มาชีโชชาชีฮบาดีบายาจิโมตันทีหาตังกิกงกังละกังกงกัง ลงดาโดดีลงงาเต็งตังกงงากงกงกง เก่งกังกงงกงงกง เออเราเป็นเอเรียลเหมือนเดิม เพราะมันมีเบลด้วยอ่ะ
เหรอ เราเป็น
ใช่
สีม่วงเป็นผมสีม่วง
สมมติเธอเป็นคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนด้วยนะ
เอาแล้วแพนเทอร์อะ แพนเทอร์
เธอเขาไม่เล่นด้วย
เพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า หนูเบื่อแล้ว
เอา
บอกว่าเบื่อแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราจะได้มีนักเรียนเยอะๆอะ เราเป็นครูแสนดุ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วนะ ขยับมา
สายชาร์จหนูอันนี้ใช่ไหมอ่ะ โอเค
บ้านหลังนี้สวยไหมคะบ้านหลังเนี้ยเหมาะกับผู้หญิงมากเลย
บ้านไหนไหนอยู่ไหน
บ้าน บ้านที่เราทำอยู่ บ้านที่เราอยู่ไงคะ
อย่ามันรัก
น้อง คน
เออมาถ่ายคลิปนี้กันไหม อันนี้มันไม่มีอะไรเยอะอ่ะ
เออจริง แล้วเราไปถ่ายคลิปแมปอื่นไหม
นี่แบบนี้ค่ะ
แมปอะไรคะ
แต่เรายังแต่งตัวไม่เสร็จนะ คิดตัวเบเบ้อ้า
นี่ ทำยังไงอ่ะ ได้
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ ไม่คู่โอ้แม่กอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักฉันไม่คู่เป็นแม่ยอดชู ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ได้
เธอเข้ายังอ่ะ
แบบอะไร
เธอก็จอยเรามาสิ
แค่เว้น
อ่ะมีฮกปาลาลา ปาลาลา
ทุกคน เราอะ กำลังเล่นกับเพื่อนอยู่จริงไหมชิต้า เราตัวเล็ก
จริง
ชิต้าใคร ใครคือชิต้า
เธอ
จำไม่ได้ละ ทุกคนช่วยด้วย
ปาลาลา
เรา
ถ้าลำมามาจะ
กลับขนม
ดีนะนะ
เจอ ไม่ได้อะ
เรียบมากะกะ ว่างั้นจ้าเป็นเนื้อคู่
ไม่ ในกระเป๋าถุงผ้าหนู
ที่จริงชายอูเอาแม่ยอชู
แสดงว่าหนู ตามทางแน่ หนูไม่เห็น
มายิ่งบอกอ่ะ
เธอจะปรับเป็นตัว4 ขวบได้ไหม
ไม่เราจะปรับเป็นตัว9 ขวบ
แค่4 ขวบนะ
รัก ไม่ พูดได้คำเดียวก็คือไม่ไง ไม่
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ
พิมพ์จ๋า
อะไรจ๊ะ
แฟนจ้า
นอนได้แล้วลูก
ขออีก5 นาทีนะ ขออีก5 นาทีนะ
หมาม้ามันนอนหนีแล้วนะมันนอนหนีแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไปป้ามานอนลูกไป
อืมแป๊บนึงเนาะ
ไป บ้านมาลูก แล้วห้ามทุ่มแล้วนะแม่แม่เสียงดัง
ป๊าป๊าขออีก5 นาทีได้ไหมอ่ะ
เบา
ป๊าป๊าขออีก5 นาทีได้ไหมอะ
ๆไม่ได้ยินอะไรดังอะไรเนี่ย
พิมพ์
อะไร
แล้วจะบอกว่าในน้ำอ่ะมันมีอะไรปริศนาด้วย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มี
มันอยู่ตรงนี้มันเป็นสีดำๆอ่ะ
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักกันไหม
มันก็ใช่ที่ใส่น้ำพุนี่แหละ
ไม่ใช่
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
นั้นเราก็ขี่รถ
ไม่มีแล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่
ไป
อุ้ยเราไม่ไหวไหมพี่ต้า
ไม่ สัญญามันรักแต่เธอจริงๆรักจริงนะเออนอนนอนนอน
เฮ้ยเราขับ
ฉันเออ
เอาแล้วทำไมเธอไม่ขับอ่ะ
โอ้ไอวนไปโอ้ไอวนมา
ได้แล้ว
สนามบินอยู่ทางไหนบอกช่วยบอกทางด้วย
ตรงโรงแรมอ่ะตรงแรมหนึ่งชั้นอ่ะ
ไปโรงแรมกันโรงแรมอยู่ไหน
ไม่หนึ่งโรงแรมหนึ่งชั้นอยู่ตรงนู้น นู่นเธออยู่ใกล้สนามบินเลยอยู่ร้านอาหารนะอยู่ใกล้ร้านอาหาร
เรามาจองบ้านกัน
ตรงนู่นนะตรงนู่นพี่เก้า
เจ้าแต่ละวันบอกหักนักเนื้อไผ่หักจับนักแม่เอ้ย
เธออยู่ไหนตรงไปเหรอ
มาเราอยู่นี่มานี่
เธอขับมาเราขับไม่ได้เรื่อง
อืมได้
มาแล้วจ้ะ
แต่เธอจะขับถึงที่เหรอ
มีแรง ขยับมาใกล้
จะขับ
เราขับไม่ได้เรื่อง
ไม่คู่
อ้าว
โอ้แม่ขอเธอ
เดี๋ยวนะขับแค่ เนี่ยโรงแรม
แล้วลูก
นอน5 นาทีแล้วเหรอ
นอนให้5 นาทีไม่งั้นมีสาม
พิมพ์
อืม
เราขอนอนก่อนได้ไหมอ่ะวันนี้เธอโทรมาดึกไปอ่ะ
ได้ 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 เรามาบายบายคลิปก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราโทร
เรามาบายบายคลิปกันบายบายค่ะทุกค
บ๊ายบาย
น